กล้วยไข่ ประโยชน์ของกล้วยไข่และข้อควรรู้ กล้วยไข่เป็นหนึ่งในผลไม้ที่อยู่ในกลุ่มของกล้วย เหมือนกับกล้วยชนิดอื่นๆ และเป็นหนึ่งในผลไม้ที่หลายๆคนคงเคยได้พบเห็นมาบ้าง ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีความนิยมในการรับประทานกล้วยไข่น้อยลงก็ตามที แต่สำหรับคนรุ่นก่อนแล้ว กล้วยไข่คือหนึ่งในผลไม้กลุ่มกล้วยที่ได้รับความนิยมไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว กล้วยไข่เป็นผลไม้ที่มีความหอมและหวานกำลังดี มีรสชาติที่อร่อย แต่ก็ไม่ใช่เพียงเท่านั้น กล้วยไข่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายอีกด้วยค่ะ ซึ่งถ้าคุณอยากรู้ถึงประโยชน์ของกล้วยไข่แล้วก็ติดตามมาพี่เล็กมาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าประโยชน์ของกล้วยไข่มีอะไรบ้างนะคะ 1 ค่ะ กล้วยไข่ช่วยรักษาอาการท้องผูกได้ เนื่องจากในกล้วยไข่นั้น มีปริมาณเส้นใยและกากอาหารอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้การขับถ่ายได้เป็นอย่างดี และยังมีคุณสมบัติเป็นยาระบายในตัวด้วย จึงช่วยทำให้นะคะ กล้วยไข่สามารถนะคะช่วยรักษาอาการท้องผูกได้ด้วยค่ะ 2. ช่วยป้องกันและรักษาโรคริดสีดวงทวารหนัก อย่างที่รู้กันว่าหากเกิดอาการท้องผูกบ่อยๆ ก็จะส่งผลทำให้เกิดโรคริดสีดวงทวารหนักได้ นั่นเองค่ะ ดังนั้นการรับประทานกล้วยไข่จึงช่วยป้องกันและรักษาโรคริดสีดวงทวารหนักได้ 3. ช่วยแก้อาการเสียดท้อง ในกล้วยไข่นั้นจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งที่มีส่วนช่วยในการลดกรดที่มีผลทำให้เกิดอาการเสียดท้อง เพราะฉะนั้น การรับประทานกล้วยไข่อยู่เป็นประจำก็จะสามารถช่วยลดอาการเสียดท้องได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อไปนะคะ 4 ค่ะ ช่วยรักษาแผลที่เกิดในลำไส้ หนึ่งในอาหารที่แพทย์ผู้รักษาโรคเกี่ยวกับลำไส้โดยเฉพาะแผลในลำไส้ นิยมให้ผู้ป่วยรับประทานก็คือกล้วยไข่ เพราะมันสามารถช่วยเคลือบลำไส้และกระเพาะอาหารได้ ซึ่งช่วยทำให้ลดการระคายเคืองจากการรับประทานอาหารอย่างอื่นได้ค่ะ 5. ช่วยป้องกันโรคซึมเศร้า เนื่องจากในกล้วยไข่มีโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่าทริปโตเฟน ซึ่งเป็นสารที่ร่างกายจะเปลี่ยนเป็นเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารที่ช่วยสร้างความผ่อนคลายและช่วยในการปรับอารมณ์ค่ะ 6. ช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง เนื่องจากกล้วยไข่มีธาตุเหล็กค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยในการกระตุ้นการผลิตฮีโมโกลบิน ซึ่งช่วยลดภาวะโลหิตได้นะคะ 7 ค่ะ ลดความเสี่ยงในการเกิดความดันโลหิตสูง กล้วยไข่เป็นผลไม้ที่มีสารโพแทสเซียมสูง แต่มีเกลือต่ำ จึงเป็นอาหารที่ช่วยลดความดันโลหิตได้เป็นอย่างดี 8. ช่วยฟื้นฟูร่างกายโดยเฉพาะกับคนที่เลิกสูบบุหรี่ เนื่องจากกล้วยไข่เป็นผลไม้ที่มีวิตามินหลากหลายชนิด ซึ่งช่วยในการฟื้นฟูร่างกายได้เป็นอย่างดีค่ะ 9. ช่วยปรับอุณหภูมิของร่างกายให้เย็นลง โดยเฉพาะกับหญิงที่ตั้งครรภ์ แนะนำให้รับประทานกล้วยไข่ค่ะ 10. ช่วยแก้อาการเมาค้างโดยให้นำนะคะเอากล้วยไข่นมสดและน้ำผึ้งมาปั่นรวมกันแล้วดื่ม ตัวกล้วยไข่นั้นจะช่วยให้กระเพาะปรับตัวสู่ภาวะปกติ ส่วนน้ำผึ้งนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มปริมาณน้ำตาลในเลือดที่หายไป ส่วนนมสดก็จะไปช่วยในการปรับสมดุลของเหลวในร่างกายให้เป็นปกติได้ค่ะ 11. ช่วยรักษาอาการผื่นคันที่เกิดจากการถูกกัดนะคะ หรือต่อยจากแมลง โดยให้ใช้เปลือกกล้วยไข่นะคะ ทาบริเวณที่ถูกกัดหรือต่อยค่ะ 12. ช่วยรักษาโรคหูด ให้นำเปลือกนะคะ กล้วยไข่มาตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมใหญ่เท่าหูดนะคะ เสียหน่อย แล้วติดลงไปที่ก้อนเนื้อหูด แล้วใช้พลาสเตอร์หรืออะไรก็ได้ค่ะทำให้เปลือกกล้วยติดกับเนื้อหูดได้นะคะ โดยไม่หลุดค่ะ อันนั้น ใส่สักพักหนึ่งหูดมันก็ออกมานะคะ จากที่พูดไปแล้วนะคะว่ากล้วยไข่นะคะ คุณคงจะเห็นแล้วว่ากล้วยไข่นั้นมีประโยชน์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว แต่ทว่าก็มีข้อควรระวังนะคะ ในการรับประทานกล้วยไข่อยู่เช่นกันค่ะ เช่น ไม่ควรรับประทานกล้วยไข่ช่วงหลังจากตื่นนอน เนื่องจากกล้วยไข่นะคะ มีโพแทสเซียมสูง อาจส่งผลทำให้หัวใจเต้นเร็วนะคะ คลื่นไส้หรือว่าปวดท้องได้ อีกอย่างที่อยากให้ระวังก็คือ ไม่ควรรับประทานกล้วยไข่มากเกินไป เพราะกล้วยไข่นั้นมีปริมาณน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงค่ะ หากรับประทานมากเกินไปก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงผิดปกติได้นะคะ ปกติแล้วกล้วยไข่เขาก็จะนิยมนะคะ เอามาทำเป็น กล้วยไข่ชุบ ที่เขามาทำข้าวเม่าอะค่ะชุบเป็นข้าวเม่าแล้วก็เอาไปทอดนะคะเป็นแพรๆอย่างเงี้ยค่ะทอดแล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่นิยมมากๆก็คือเอากล้วยไข่ไปเชื่อมนะคะเสร็จแล้วเขาก็ราดกะทิอะค่ะแต่พี่เล็กว่ามันจะค่อนข้างหวานถ้าจะทานก็ทานได้แค่นิดหน่อยนะคะอย่าทานเยอะเพราะว่าปกติแล้วกล้วยไข่ก็หวานอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วยิ่งเราใส่น้ำตาลลงไปอีกแล้วก็ใส่กะทิลงไปอีก ก็กินได้แต่ว่านานๆทีก็ได้ค่ะอาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งเนี้ยอย่ากินบ่อยเพราะว่าถ้าใส่น้ำเชื่อมลงไปมันก็ยิ่งหวานใหญ่เลยแล้วก็เป็นข้าวเขาเรียกเป็นแพรข้าวเม่าอะค่ะแล้วก็ชุบเขาจะใส่มีกล้วยไข่ไว้ข้างในใช่ไหมคะแล้วก็ชุบลงไปแล้วลงไปทอดน้ำมันอีกมันก็ยิ่งแบบจะยิ่งทำให้อ้วนได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลากินน่ะ อร่อยได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ปกติแล้วของพี่เล็กพี่เล็กจะชอบทานกล้วยไข่แบบ เป็นลูกๆเป็นโดยที่ไม่ต้องผ่านกรรมวิธีเอาไปทอดหรือว่าเอาไปเชื่อมอะไรอย่างนี้นะคะกินโดยที่ไม่ต้องเชื่อมอย่างนี้ก็จะดีกว่ากินเป็นผลสดๆจะดีกว่านะคะแต่ถ้าเกิดใครชอบของหวานก็พี่เล็กก็หนูชอบของหวานอร่อยก็ทานได้ค่ะไม่ได้ว่าพี่เล็กก็ไม่ได้ว่า ไม่ได้ทานนะแต่ว่าก็ทานพอประมาณอย่าทานเยอะมากนะคะก็อร่อยค่ะจริงๆแล้วถามว่าชอบพี่เล็กชอบทานของหวานไหมก็ชอบนะอย่างกล้วยไข่เชื่อมใส่กะทิเนี่ยอร่อยมากเลยแต่อย่างมากก็ทานได้สักอย่างมากก็ลูกเดียว <laughs> นิดนึงอะชิมคำสองคำเนี้ยได้แต่ว่าอย่าทานเยอะๆมากๆอย่างกล้วยที่ไปแผ่เป็นทอดนี่พี่เล็กก็ชอบนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ แทบจะไม่ค่อยทานหรือว่าจะทานก็ทานน้อยลงทานอย่างมากก็คำสองคำหรือไม่ก็ชิ้นหนึ่งก็พออย่างมากก็ชิ้นหนึ่งนะคะอย่าทานจนแบบเยอะเกินไปนะคะโอเคค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะลง YouTube ทุกวันค่ะไม่เว้นวันนะคะวันละ3คลิปค่ะคลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ 9:30 น.ค่ะคลิปที่2จะลงตอนบ่ายๆนะคะประมาณบ่าย 3:15 ค่ะ 15:15 น.ค่ะคลิปที่3จะลงตอนหัวค่ำนะคะเกือบ2 ทุ่มค่ะ 19:45 น.ค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆและก็คนที่คุณรักได้นะคะเป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะติดต่อพี่เล็กได้4ช่องทางนะคะพี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram IG Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะพี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะมีแอดด้วยค่ะ @sp888 นะคะหรือสแกน QR code นะคะพี่เล็กให้ไว้นะคะมุมขวามือด้านล่างนะคะสแกน QR code นะคะแล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะหรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะพี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะจะถามข้อมูลต่างๆอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะพี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ